บุญไม่จำกัด
จากอดีตที่เคยเป็นพื้นที่สีแดงในจังหวัดหนองบัวลำภู ได้รับทั้งความลำบากมาก จนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงทำให้โรงเรียนบ้านวังหินซาได้เกิดขึ้นเป็นแหล่งการศึกษาให้กับเด็กตาดำๆมากมาย แต่ด้วยระยะทางพื้นที่ที่ห่างไกล อีกทั้งอย่างทุรกันดารจึงยังขาดแคลนงบประมาณสนับสนุน เด็กๆต้องทนเรียนในอาคารที่เก่าทรุดโทรม
เราไม่เคยและก็ไม่คิดไม่ฝันว่าในโอกาสในปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นปีที่ทางสปท.นะครับเขาเร่งทางวิชาการแล้วก็พัฒนาโรงเรียน ซึ่งน้อยนักที่จะได้เอกชนมาช่วย เราไม่เคยฝันนะครับ แต่ถือว่าณวันนี้เรามี เอกชนมาช่วยเรานะครับ ในวงเงิน 200,000 บาทที่ว่าเป็นเงินมากมากเหลือเกินนะครับสำหรับโรงเรียนของเรานะครับ เราไม่เคยได้รับเลยนะครับ ถือว่าเป็นโครงการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ที่มีหน่วยงานเอกชนมาช่วยสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาโรงเรียน ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนที่นี่นะครับ โรงเรียนในหลายหลายจังหวัดนะครับ หลายๆเขตพื้นที่ยังรอโอกาสจากท่านอยู่นะครับ ที่จะช่วยสนับสนุนนะครับ
สิ่งแรกที่โรงเรียนบ้านวังหินซาต้องการปรับปรุงมากที่สุด คืออาคารเรียนที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา บันไดไม้ที่ใช้งานมายาวนาน เริ่มผุกร่อน เวลาที่เด็กๆเดินขึ้นลงอาคารจึงไม่ค่อยปลอดภัย อีกทั้งโรงอาหารที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม จึงอาจต้องมีการยกพื้นให้สูง อุปกรณ์ในโรงอาหารจะได้เสียหายน้อยลง
ด้วยตัวแทนนะครับของคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านวังหินซาต้องขอขอบพระคุณบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดที่ท่านได้กรุณาให้ งบประมาณสนับสนุนเป็นทุนการศึกษาสำหรับโรงเรียนเราในวงเงิน 200,000 บาท โรงเรียนไม่ก็ต้องขอขอบคุณท่านไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับผม
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด มอบทุนให้แก่โรงเรียนบ้านวังหินซา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู จำนวน 200,000 บาท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2555